မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันหลายวันเลยนะคะ ทำไมถึงไม่ค่อยได้เจอ ตอนนี้ก็เลี้ยงลูก แล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้างไม่มีบ้างนะคะ วันที่ 22 ตุลา 2024 นะคะ แล้ววันที่ 10 ตุลาที่ผ่านมาก็คือจะมีผู้อพยพมาจาก Moe Lashio นะคะ แล้วก็มาติดระหว่างทาง 1 คืน 2 คืน 3 คืนบ้าง ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น แล้วทำไมถึงต้องผ่านมาทางเมืองน้ำลันนะคะ มีเพียงไม่กี่เส้นทางเองที่จะต้องผ่านไปได้หลายๆ เมืองทางภาคใต้ แล้วก็ภาคในเขตของพม่านะคะ มีหลายๆ คำถามเลย ทำไมต้องหนีมาทางภาคใต้นะคะ ทำไมต้องหนีมาทางเขตประเทศไทย ชายแดนไทยพม่านะคะ เพราะว่าทางภาคเหนือของรัฐฉานนะคะ จะเป็นหมู่เจ น้ำคำ แล้วก็ที่จะติดชายแดนจีนกับพม่านะคะ ทำให้ชายแดนปิดไม่พอ แล้วเขตทางภาคเหนือนะคะ ที่หมู่เจน้ำคำก็มีการสู้รบด้วยเช่นเดียวกัน ระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นแสนหวี ก็เลยทุกคนก็ไม่เลือกไปทางภาคเหนือนะคะ ก็จะลงมาทางภาคใต้ แล้วก็ภาครัฐฉานตะวันออก แล้วก็เขตในพม่าบ้างค่ะ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်းၼႂ်းၽႅၼ်တီႈဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ လုၵ်ႉတီႈလႃႈသဵဝ်ႈမႃးထိုင်တီႈၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းတၢင်းႁိုင်ထိုင် 2 ထိုင် 3 ဝၼ်း မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 10 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ တေလႆႈမႃးတၢင်းၼမ်ႉလၼ်ႈ လႆႈၽၢၼ်ႇၼမ်ႉလၼ်ႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ တေၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ တေၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ งั้นเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวโมจะพาทุกท่านมาดูใน Google Map กันนะคะว่าเป็นยังไง ทำไมถึงใช้เวลานานมาถึงน้ำลัน ปกติแล้วใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเอง จริงๆ ก็คือนี่จะเป็นลาเซียวนะคะ แล้วก็ลงมาทางนี้ ลงมาทางนี้ ส่วนทางนี้จะเป็นทางแยกไปสีป้อ แล้วก็มัณฑะเลย์ แต่ว่าเราจะแยกมาทางนี้ มาถึงตรงนี้ อันนี้คือน้ำลันนะคะ จุดที่เราอยู่ ณ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็เส้นทาง ณ ตอนนี้ที่ไปได้ก็คือจะมีเพียงสองเส้นทางเอง ก็จะเป็นทางที่มาทางน้ำปองตรงนี้ค่ะ น้ำปองที่โมอยู่นะคะ แถวนานางก็จะอยู่แถวนี้ แล้วก็มาทางเมืองใหญ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาทางนี้ มาทางตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาแยกตรงนี้มาถึงน้ำลันนะคะ ตอนนี้มีอยู่สองเส้นทางเท่านั้นค่ะ สาเหตุที่ใช้เวลานานนะคะ เรามาดูกันว่าเพราะอะไร นี่มาจากตรงนี้ ตรงสะพาน JN JN จะอยู่ตรงนี้ นี้คือซึ่งจะมีแม่น้ำตกทวดีนะคะ หรือแม่น้ำตูตรงนี้ค่ะ ทุกท่านจะเห็นภาพเห็นไหมคะ ลงมาลงมา นี่สะพานเสียไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วส่ง การสู้รบกันครั้งที่แล้วทำให้สะพานเสียซึ่งมาไม่ได้ตรงนี้แต่ว่ามีทางอื่นไหมมี เราจะต้องไปทางลัดแต่ว่าต้องข้ามเรือนะคะ หลายท่านสงสัยว่าแล้วมาได้ยังไงอะไรแบบนี้จริงๆต้องลงมาแถวๆนี้ค่ะ จะมีอยู่2เส้นทางมีตรงนี้อีกเส้นทางหนึ่งแล้วก็มาทางตรงนี้อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งจะข้ามไปทางใช้แพข้ามนะคะ แพก็คือจะข้ามได้ต่อครั้งละ2คัน2คันเท่านั้นเองตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าฝนตกแล้วก็น้ำเชี่ยวอาจจะหยุดข้าม เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 10 ตุลาที่ผ่านมานะคะ ที่ว่ามีรถมาติดเป็นพันๆเลยก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ นี่จากแถวๆนี้แถวๆนี้จะเป็นรถติดหมดเลย จนหลายเป็นพันๆเลยนะคะ บางคันก็มาติดเป็น 2-3 วัน บางคันก็มาติด1คืน 2คืน 3คืนบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถามว่ามีแค่เส้นทางนี้เส้นทางเดียวหรอ ไม่นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะไปทางลัด มีอีกเส้นทางหนึ่งเรามาดูกันค่ะ เลยเล็กๆ ไปเต้นออกมาท่านเห็นไหมคะ จากลาเซียวมาถึงตรงนี้ตรงสะพานเมื่อกี้ที่โมให้ทุกท่านดูนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นมาทางนี้เลย แน่ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ จะมีเส้นทางลัดลงมาทางนี้ค่ะ เรามาดูใกล้ๆกัน เส้นทางลัดนะคะ จะมาทางนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าจะมาเส้นทางลัดคือเส้นทางแบบไม่เพราะว่าไม่ใช่เส้นทางหลักนะคะ เส้นทางจะไปทางหมู่บ้านต่างๆ แต่ก็มีความลำบากพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่รถสูงๆก็คือจะไปไม่ได้นะคะ เส้นทางนี้เลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไปทาง จริงๆก็จะไปทางเมืองใหญ่ เมืองใหญ่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เน็ตช้ามากทางนี้ เมืองใหญ่ นี่มาถึงทางนี้ ซึ่งมาตรงนี้ เมืองใหญ่นะคะ แล้วก็มาเส้นทางนี้อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาถึงตรงปังนิ่ว ปังนิ่วแล้วค่อยแยกลงมาอีก โซนมาถึงน้ำลันนะคะ เส้นทางแบบว่าคดเคี้ยว แล้วก็ลำบากสุดยอดมาก รถแต่ละคันที่มาเส้นทางนี้คือพอมาถึงน้ำลันนะคะ แต่ว่าโคลนเต็มเลย เส้นทางหลักอีกทางหนึ่งก็คือมาทางน้ำปองนะคะ แต่ว่าในช่วงนั้นช่วงที่สู้รบกันที่ลาเซียวนะคะ ซึ่งน้ำปองก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่เขาปิดถนน ปิดไม่ให้ผู้คนเข้าออกนะคะ นี่จะเป็นในเมืองน้ำปองเลย สะพานน้ำปองจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเสียคือสะพานน้ำปองยังไม่เสียนะคะ จะมาทางนี้ งั้นทำให้เล็กลง แล้วก็ไปอีกทางก็คือเมืองใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ ไปจนถึงเมืองใหญ่เลย เมืองใหญ่ก็ไปอีก มาทางนี้ มาทางนี้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะ มาทางนี้เส้นทางเมืองใหญ่จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เส้นทางหลักๆก็ไปทางนี้จริงๆ ถ้าหากว่าไปลัดฉานใต้แล้วก็ตองจีแล้วก็ท่าขี้เหล็ก จะไปทางนี้ได้อีก จะไปทางนี้อีก ทางนี้ได้ ส่วนมากแล้วถ้าหากใช้เวลาทางน้ำปองได้ก็คือทุกคนเลือกไปทางนี้นะคะ ถ้าหนีไปทางใต้ เพราะว่าจะเป็นตองจีแล้วก็หนีไปทางภาคตะวันออกก็คือเชียงตุง ท่าขี้เหล็กนะคะ เพราะจากนั้นก็จะเป็นชายแดนไทยพม่าค่ะ ส่วนมากหลายๆคนเลยถามน้ำลันอยู่ส่วนไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนของ Moe Lashio นะคะ จริงๆน้ำลันก็จะอยู่ในจังหวัดของสีป้อค่ะ แต่ตอนนี้สะพานสีป้อเสีย แล้วก็จอกแม่ก็เสียเช่นเดียวกันเส้นทางนี้ถูกตัดขาดไปเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะมาดูระยะทางจาก Moe Lashio มาถึงน้ำลันนะคะ ปกติแล้วจะใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วมีกี่กิโลเมตร มาดูกันค่ะ Moe Lashio to น้ำลันนะคะ ก็จะใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับ 20 นาทีหรือถึง 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จะเป็น 110 กิโลเมตรนะคะ จาก Moe Lashio มาถึงน้ำลันค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ จากน้ำลันนะคะ ไปได้ทางไหนบ้าง ไปทางตองจีนะคะ นี่ เราไปทางนี้เลย ไปทาง จริงๆก็จะมาแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แล้วก็มาทางลัดแล้วก็มาถึงตองจีส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนะคะน้ำลันไปถึงเมืองกึ่งแล้วก็ปังหลงไปยังตองจีส่วนมีหลายท่านเลยถามเข้ามาบอกเชียงตุงอยู่ส่วนไหนนี่กว่าจะไปถึงเชียงตุงนะคะไกลมากถ้าหากดูในแผนที่ก็ใกล้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วไปถ้าหากว่าไปก็คือต้องนอนระยะทางหนึ่งคืน ตรงนี้เชียงตุงท่าขี้เหล็กตรงนี้นะคะ นี้ทีนี้ก็ทำให้ทุกท่านทราบกันแล้วนะคะว่าอยู่ส่วนไหนของ รัฐฉานเหนือค่ะงั้นสรุปเลยนะคะทำไมถึงใช้เวลานานก็คือหนึ่งก็จะเป็นเส้นทางลำบากแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือถูกตัดขาดนะคะเส้นทางไปทางน้ำปองถูกตัดขาดแล้วก็เส้นทางที่มาทางสีป้อตรงสะพานตรงเจแอน เสียก็เลยทำให้ต้องข้ามเรือเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีรถหลายๆพันคันต้องรอนานนะคะในช่วงวันที่10ที่ผ่านมาทีนี้ก็ทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพแล้วก็ได้ทราบกันแล้วค่ะในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะคะเพราะว่าในรัฐฉานเหนือถูกตัดไฟฟ้าถูกตัดมาเกือบเดือนแล้วนะคะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตกับสัญญาณมือถือถูกตัดเช่นเดียวกันค่ะมีบ้างไม่มีบ้างก็อาจจะนานๆทีได้ลงนะคะมีหลายๆท่านเลยเธอบอกว่าหนีมาเลยไม่ต้องอยู่แล้วอะไรแบบนี้ซึ่งเข้าใจว่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะหนีไปแต่ซึ่งถ้าหากว่าเราไปก็คือเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเราจะไปทำอะไรแล้วไม่ใช่บ้านของเราเราจะไปอยู่กินกับคนอื่นก็เกรงใจตอนนี้ก็คือยังไม่หนีค่ะแต่ก็เตรียมไว้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ที่เป็นกำลังใจกันเข้ามาหลายๆท่านเลยขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณจากใจนะคะเดี๋ยวมีอะไรโมก็จะรายงานมาเรื่อยๆนะคะงั้นก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจกันเข้ามาค่ะงั้นเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไม่สงค่ะสวัสดีค่ะ